ค่ะ
ทุกคนตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ กว่าจะได้สัมภาษณ์เขานะ ผมนั่งรอสี่ชั่วโมงนะ ผมมาตั้งแต่ตีห้านะ
เวอร์มาก
เดี๋ยว สัมภาษณ์เขาเล็กๆน้อยๆพอเป็นพิธีนะครับ ถามแค่เรื่องแบบเออง่าย ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ชื่อแอร์ค่ะชื่อแอร์
ชื่ออะไรครับ ชื่อแอร์นะครับ อ่าอันนี้เป็นร้านกาแฟของแอร์ชื่อชื่อว่าร้านอะไรนะ
Croffle by ban moo ค่ะ
Croffle by ban moo นะครับ เวลาคุณผู้ชมจะมานะครับ แนะนำนิดหนึ่งนะว่าบ้านอาจจะมีปิดบ้างบางวันนะครับ อาจจะไม่สะดวกเพราะว่าที่นี่จะเป็นที่พักอาศัยของคุณแอร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าโทรมาก่อนได้ก็โทรมาก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะวัดดวงก็เดินมาเลยว่าวันอาทิตย์ปิดนะ ผมมาวันนี้ผมเกือบจะไม่ได้เข้านะครับ
ใช่ค่ะ
ดีนะที่ผมแอบเปิดประตูบ้านนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในบ้านก่อน ถึงเห็นว่าคุณแอร์กำลังนอน <laughs> นอนเล่นอยู่ ผมเลยบอกคุณแอร์ครับ ผมขอกินกาแฟอ๋อโอเค วันหนึ่งเนี่ย ยอดขายคุ้มค่าไหม
ก็
ดีไหมพออยู่ได้
ดีบ้างไม่มีชายดีบ้างไม่ดีบ้างพออยู่ได้ค่ะแต่ก็แบบบางวันก็เงียบบ้าง
อืม
ขายดีบ้างก็แล้วแต่แล้วแต่
แล้วนักท่องเที่ยวชาติไหนที่มาเที่ยวเยอะมากที่สุด
มีหลายชาติค่ะมีญี่ปุ่นมีมีออสเตรเลียมาด้วย
อืม โอ้
มีมาแล้วแล้วก็มีญี่ปุ่นกลับมาซ้ำสองคนคู่แฟนค่ะก็กลับมาอีกเขามาเมืองไทยเขาก็กลับมาหาอีกรอบนึง
โอ้ โอ้ อืมเขาชอบความเป็นตัวตนเกี่ยวกับอะไรของร้านนี้ครับทำไมเขาถึงกลับมาซ้ำหรือว่าคนอื่นถึงดั้นด้นอยากจะมา
ก็ เขาบอกว่าเขาชอบบรรยากาศอ่ะแล้วเขาได้กินคาเฟ่ไปวันนี้คุณม่อนอดทานเลย
ใช่ผม ผมอยากจะมาทานไอ้คาเฟ่มากเลยนะครับ
ถ้าลูกค้าอยากทานใช่ใช่ต้องต้องโทรรบกวนโทรมาจองล่วงหน้าหน่อยเพราะว่าที่ร้านอ่ะแบบคือจะไม่อยากพักแป้งทิ้งไว้นานนะคะก็อยากให้ลูกค้ามาทานสดๆใหม่ๆดีกว่า
อารมณ์จะเป็นเหมือนเนอะเออ อ่า อื ม
มันต้องใช้เวลาทาน
ผมเห็นรีวิวแบบว่าดีมากราคาไม่แพงแล้วแถมอร่อยด้วยนะครับ จริงๆผมอยากจะมาทานนะ แต่วันนี้ ไม่ได้โทรแจ้งนัดล่วงหน้านะครับ ผมก็เดินมาแบบเรื่อยๆไปเปื่อยๆเพราะว่าจะอยู่ใกล้กับบ้านของผมที่อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้คุณแอ้อยากจะฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาไหมอะไรที่แบบว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นการรบกวนคุณแอ้มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยข้อควรระวัง
ก็ ก็ที่ร้านนะคะเปิดจันทร์ถึงเสาร์
อืม อืม
อ่ะแปดโมงถึงสามโมงเย็นที่บ้านอ่ะก็เห็นนะเนาะว่าว่ามันไม่ได้รองรับลูกค้าได้เยอะถึงขนาดนั้นก็แบบทยอยกันมาได้ค่ะได้ได้คนสองคนอยากมาถ่ายรูปมาอะไรยินดียินดีค่ะเข้ามาได้เลยแต่แบบถ้าแบบมากันเยอะๆก็แบบรบกวนทยอยก็ได้ค่ะ
อืม อ่าทยอยเข้ามา
<laughs> เดี๋ยวบ้านมันจะแบบโครงสร้างบ้านมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นเนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่า โอเคเท่าที่ผมสังเกตนะครับอ่าโครงสร้างบ้านยังเป็นเหมือนเดิมนะครับยังเป็นไม้ไม้เก่าด้วยนะครับถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงแหละเพราะว่าคุณแอร์ก็ได้เสริมความแข็งแรงแข็งแรงเข้าไปด้วย
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
ฉะนั้นก็คือรองรับได้แน่นอนแต่ปัญหาคือพื้นที่อาจจะเล็กนิดหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ถ้าเกิดมาเป็นกรุ๊ปทัวร์หมู่คณะตรงนี้อาจจะยากลำบากนิดหนึ่งนะครับ
อืมใช่ ไม่สะดวกใช่ใช่
ก็เดี๋ยวต้องยืนรอหน้าประตู หรือไม่งั้นคือนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องติดต่อกันเอง่ว่าวันนี้ใครจะเข้าไป
ใช
<laughs> การติดต่อก็คุยกันเอานะครับในกลุ่มของคุณแอนมีเพจด้วยชื่อเพจว่าอะไรครับ
ลาคาเฟ่บ้านหมูเหมือนกันค่ะ Croffle by ban moo
คาเฟ่บ้าน หมูอ๋อ ที่นี่นี่เปิดมานานหรือยังครับ
อ่าตั้งแต่ถ้าเปิดเป็นร้านกาแฟจริงๆก็ตั้งแต่เดือนเมษาค่ะประมาณเดือนเมษา
อืม ตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมานี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เพิ่งเปิดใช่ใช่ค่ะเพิ่งเปิด
อุ้ยก็เร็วนะ คนรู้จักเยอะ
ก็มีเนี่ยค่ะรู้จักเพราะแบบมีเพจมีอะไรมารีวิวบ้างลงในกลุ่มบ้างเงี้ยลูกค้าก็ตามกันมาส่วนมากจะชอบมาแบบถ่ายรูป
อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่ไม่ชอบกิน
ริมน้ำอะไร มีบ้างบ้างกินด้วยต้องกินด้วย <laughs> กินด้วยกินด้วยแล้วใช่ถ้าใครอยากมาแบบนั่งเรือเล่นมาได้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 มีมีคุณป้าน่ารักคอยให้บริการค่ะราคากันเองแน่นอน
อ๋อ นึกว่าจะมา คือนึกว่าจะมาถ่ายรูปอย่างเดียวแต่ไม่กิน อ๋อโอเค อ่า อ่าเออเดี๋ยวก่อนที่ผมมานั่งนี้นะฮะคุณผู้ชมมีหลายๆรอบนะจะมีเรือผ่านทางด้านหลัง มีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับทีนี้ถามคุณแอนนิดหนึ่งว่าไอ้เรือพวกนี้เขาจะไปอ้อมตรงไหนแล้วมาตรงไหนระยะทางเป็นยังไง
อืม อ่าตรงเนี้ยที่ที่ที่บ้านที่ตั้งอยู่ที่ร้านเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าคลองท่าพระ อ่าคลองมันก็คือจะวนรอบเป็นบ้านบ้านเนี่ยคือก็คือเกาะวนมันคลองถ้าไปทางนู้นมันก็จะออกไปทางคลองมอนบางกอกน้อยแต่ถ้าไปทางนี้ก็จะไปทางวัดปากน้ำอะค่ะก็จะไปออกวัดกัลยาแล้วก็วนแม่น้ำแล้วก็มาเข้าคลองบางกอกน้อยได้มันเป็นวงกลมอะค่ะ
อ๋อ
อ่าใช่ถ้าใครอยากเที่ยวทางน้ำก็มามามาได้ที่บ้านค่ะมีมีป้า
ก็สามารถมาขึ้นที่นี่ได้ได้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่โทรนัดกับคุณป้าแต๋วชื่อคุณป้าแต๋วค่ะได้เลยแล้วก็มีเรือ
อ่า
แล้วก็ต้องจองจองล่วงหน้าหน่อย
แล้ว อ๋อจองล่วงหน้าหน่อย
เผื่อป้าเขาไม่ว่างใช่
ก็จองสักสามสิบนาทีล่วงหน้า
อันนั้นก็อืมน่าเกินนะคะอันนั้นมันหน้างานเกินนะคะอันนั้น
โอเค อ่าเดี๋ยวยังไงยังไงโอเคก็สามารถติดต่อเข้ามาทางเพจได้ว่าโอเคจะ
ใช่ใช่ได้ได้
สำรองเรือไว้อะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ใช่ได้กี่คนลูกค้าบอกหน่อยว่ามากี่คนจะได้อ่าดูเรือถูกว่าแบบเหมาะสมกับลูกค้ากี่ท่านอะไรเงี้ย
อ่า อ่าถ้าเกิดมาน้อยก็อาจจะเป็นเรือแจวนะครับแต่ถ้ามาเยอะก็อาจจะเป็นเรือมีเครื่อง
<laughs> ได้แล้วหมดเรือแจวต้องมีมีมีของเพจอ่าน้องซันนะคะเรือไฟฟ้าสุขสำราญ
อ๋อ ผมหาเจอเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูบนหน้าหน้าจอนะครับ
อ่า ใช่ใช่
เอ่อที่นี่ผมสังเกตนะครับว่าเขาจะมีเซเว่นกลางน้ำด้วยมีอยู่สองลำนะครับเวลาเรือเขามาเนี่ยเขาจะมาจอดนะครับแล้วเซเว่นจะเข้าไปประกบนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตแบบชาวบ้านที่เฮ้ยเออก็แปลกก็น่ารักดีนะฮะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูแล้วกันทีนี้คุณแอร์คิดว่าจะทำร้านนี้ต่อไปอีกนานไหมจะมีโฮมสเตย์เพิ่มเข้ามาไหมหรือว่าจะทำเป็นแบบว่าร้านกาแฟแบบเต็มตัวมีความคิดนั้นไหมฮะ
ใช่ อ่ามีความคิดค่ะแต่ตอนเนี้ยยัง ยังขอดูแลคุณยายก่อนก็ยังเปิดเป็นแบบนี้ไปก่อนเนี่ยถ้ายังไงรบกวนลูกค้าถ้าจะมาเนาะอัปเดตผ่านเพจค่ะแอดจะลงวันปิดลูกค้าปิดวันไหนอะไรเงี้ยลูกค้าไปติดตามในเพจได้
อ๋อ อืม อ่าจะได้ไม่เสียเที่ยวอันนี้คือผมบอกไว้เลยติดตามผ่านเพจ
ใช่ใช่ใช่โทรโทรมาได้ค่ะโทรมาได้แม่ค้าอาจจะหยุดบ่อยหน่อยเพราะว่าแบบบางทีก็พาคุณยายไปโรงพยาบาลเนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่า อ๋อ
โทรโทรมาสอบถามได้ค่ะเส้นทางโทรสอบถามขนมหรืออะไรโทรมาได้
ใช่ผมอยากกินใครอยากจะลงขันกับผมนะครับเพื่อทาน อะไรนะครับครับใช่ไหม
คาเฟ่
อ่า Croffle เพราะว่าบางทีต้องต้องต้องสั่งเป็นจำนวนนิดหนึ่งคุณคุณสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวนัดวันกันมานะครับเดี๋ยวเราจะมาถล่มร้านนี้กัน แต่เท่าที่ผมเห็นก็บรรยากาศถือว่าดีถึงว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบ
ใช่ วันนี้วันนี้คุณคุณม่อนมาด้วยความที่แดดไม่ร้อนด้วย
เออใช่
อากาศดีเพราะปกติตอนเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยจะแดดร้อนหน้าแบบหน้าลูกค้าไหม้ไปเลย
ใช่ผมถึงไม่มาวันนั้นไงใช่ใช่
ร้อนมากใช่วันนี้แบบดีเหมือนกับเป็นฤกษ์ดีของคุณม่อนด้วย
อ่า หุยขอบคุณมากเลยครับ
แดดไม่มีอากาศดีแบบ
ใช่เพราะบ้านผมอยู่ใกล้เทนี้ผมเปิดหน้าต่างดูก่อนเลยแดดออกเปล่าอ๋อไม่ออกโอเควันนี้อึมครึมผมแต่งตัวออกมาเลย
ใช่ ออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เห็นได้ข่าวว่ามีมีคนมาติดต่อหลากหลายคนเพื่อที่จะมาขอเช่าที่บ้างมาขออยากจะทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในประเทศไทย
จ้ะ อืมมีค่ะ ใช่ อ่าถ่ายหนังมีเยอะค่ะ แต่ต้องขออภัยจริงๆที่ไม่สามารถ เพราะว่าบ้านเนี้ยเป็นบ้านแบบคุณยายก็อยู่อาศัยด้วยทุกวันนี้ก็คือมีคนอยู่ปกติแอ้ก็อยู่หลังหลังนี้ค่ะปกติก็คืออยากทำให้เขาเป็นแบบในแบบที่คุณยายอยู่มาตั้งแต่เล็กๆอ่าคุณยายเขาจะได้แบบซึมซับอะไรของเขาจำภาพจำในอดีตของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม เออ
ถ้าอยากมาคุยกับคุณยายก็มาได้
อ๋ออยากคุยคุณยายก็มาได้
เออใช่บางคนเขาก็มาเขาก็แบบมาถามคุณยายว่าบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณยายก็จะจำได้หมดเลยค่ะตั้งแต่สมัยเล็กๆทำขนมส่งอะไร
อุ้ย น่าคุยอ่ะ
ใช่คุณยาย
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังต้องขอสัมภาษณ์เพราะผมอยากจะรู้เรื่องเมื่อประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วมากว่าโอเคกรุงรัตน
ตายแล้วคุณยายยังไม่เกิดเลยค่ะช่วงนั้นตอนนี้คุณยายเพิ่งเก้าขวบ
คุณยายก็ฟังมาจากคุณพ่อคุณแม่ได้เขาก็น่าจะเขาก็น่าจะจำได้
ยาย อ่ายายยายยายเขาทันสงครามโลกที่ที่ครั้งที่สองป่ะที่มีญี่ปุ่นอ่านั่นน่ะคุณยายทันเมื่อก่อนที่บ้านใต้บ้านเนี่ยก็คือหลุมหลบภัยใต้ใต้เนี้ยอ่า
ครั้งที่สองเอ่อ เฮ้ย เออ น่าสัมภาษณ์มากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้ามาสัมภาษณ์แน่นอน
ใช่ใช่ ได้
จริงๆถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับบ้านของคุณแอ้เนี่ยจะมีอยู่สองหลังนะครับคือบ้านหลังนี้ที่คุณแอ้ใช้อยู่และคุณยายอยู่นะครับแล้วก็จะเป็นอีกหลังหนึ่ง
ได้ นี่ ใช่ก็เป็นของญาติน้องอยู่ก็มีคนอยู่หมดอะค่ะ
นะครับ อ๋อก็มีคนอยู่หมดแต่ว่าคุณแอ้บอกว่าผมสามารถมากางเต็นท์ตรงนั้นได้นะครับผมก็เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมนอนในห้องก็ได้แล้วทุกคนมานอนตรงระเบียงกันละกัน คือคือคือเราก็เกรงใจอ่ะเนาะสรุปเครื่องดื่มผมดื่มกาแฟแก้วแรกไปผมสั่งเป็น
กาแฟโบราณ
กาแฟโบราณรสชาติดีใช้ได้ผมสั่งหวานน้อยโอเคถูกใจสิบเต็มสิบนะครับแก้วที่สองผมสั่งเป็น
แดงโซดา
แดงโซดาหวานน้อยหวาน เจี๊ยบ บอกหวานน้อย เดี๋ยวก่อน
แม่ค้าร้านเนี้ยมือหนักมากนะขอบอก
อ่ะผมว่าติดแน่นอน
ลูกค้าลูกค้าต้องบอกนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกนิดนึง
ไม่ไม่ไม่ อ่า ลูกค้า อ่า
ว่าอ่าเอาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่า นะคะได้หมดเดี๋ยวจัดให้ตามที่ลูกค้าบอก
นี่ยืนสั่งข้างหน้าร้านเลยนะบอกแดงโซดาหวานน้อยดูดไปปื๊ดแรกเนี่ยโอ้โหเบาหวานขึ้นมะเนี่ย ตอนที่ผมสั่งเขาเขาอาจจะมีลูกค้าเยอะนะเพราะว่าจะมีน้องๆนักเรียนเข้ามาด้วยน้องๆนักเรียนก็เห็นได้
ใช่ ใช่
เห็นเข้ามาเที่ยวด้วยประจำ
ไปเรื่อยๆใช่ค่ะเขาก็มานั่งเล่นอย่างเงี้ยเขาก็ดูมาจากในเพจแล้วก็เป็นเพื่อนหลานด้วยอะไรด้วยเขาก็ชวนชวนกันมานั่งกินตอนเย็นเลิกเรียน
อืม ก็ได้ ก็ได้ข่าวว่าน้องๆก็มามามาโตนน้ำที่นี่
ใช่มาโดดน้ำ
เอ่ออ่ามา มาโดดน้ำนะครับโอเค
น้ำมันค่อนข้างที่จะ นะคะ ตัดภาพไป
อาอาจจะมีสีเขียวอะไรบ้างผมไม่แนะนำให้คุณผู้ชมเตรียม
มาโดดนะคะ
เตรียมชุดว่ายน้ำมาโดดนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่ ใช่
อาจจะคุณอาจจะได้รับอะไรที่ไม่คาดฝันเข้าไปนะครับ
กลับไป ใช่ใช่ค่ะ
ฉะนั้นแนะนำให้เอามือกวักก็พอแล้วเอามาลูบหน้าพออย่าถึงขั้นเปลี่ยนชุดว่ายน้ำแล้วลงเลยนะครับเพราะว่าอีกอย่าง
มากนั่นจะมีเพื่อนว่ายน้ำด้วย
ทางบ้านของคุณ อืม
สี่ขาลู่ลู่น้ำเยอะค่ะแถวเนี้ย
มีด้วยเหรอ
เยอะค่ะตัวเงินตัวทองเยอะมาก
อ๋อตัวเงินตัวทองเยอะ
ถ้าถ้าได้ลงไปได้ว่ายกับเขาแน่
ผมถามจริง
ตีคู่กันไป
ผมเกิดมาขนาดนี้ผมไม่รู้ว่าตัวเงินตัวทองกัดคนไหม
ไม่รู้ค่ะไม่เคยไม่เคยไม่เคยโดนเหมือนกัน
คุณแอร์ลองให้ผมดูหน่อยได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมมาสัมภาษณ์วันหลัง
ไม่ได้
ไม่คือคือ
น่ากลัวมาก
คือผมก็ไม่รู้ไง
ที่ถ้ามาถ้ามาเช้าเช้าเขาจะนอนอยู่บนเนี้ย
อ๋อฮะ
ต้นเนี้ยอ่าบนต้นลำพูเนี่ยมีอยู่สองสองตัวตัวไม่ใหญ่มากใช่เขาจะนอนตรงกิ่งไม้
จริงเหรอ อันนี้คือต้นลำพูน
เดี๋ยวใช่เดี๋ยววันหลังจะถ่ายไว้ให้ดู
พูดถึงต้นลำพูนนี่ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่งเรียมเหลือทนแล้วนั่นใช่ไหมใช่ครับ
ไม่ใช่จะต้องเป็นอันนั้นอังสุมารินโกโบริ
เขาร้องว่าไงครับ
อ้าวตายแล้วไม่รู้
เดี๋ยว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 
<laughs> ก็ลูกค้าบอกอ่ะอังสุมารินน่ะ
เอาได้ เออไอ้
โกโบริ ต้นลำพูน
ลอยทางช้างเผือก
นั่นน่ะนั่นแหละค่ะ
อ่าเออเออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้ฟัง
นั่นแหละค่ะเพลงนั้นเลยค่ะ
โอ้ยนี่บ่ายสี่แล้วยังไม่ปิดเพราะผมนั่งอยู่
ใช่ถูกต้องเพราะไม่ทันแม่ค้าเก็บร้านเรียบร้อยแล้ว
โอเค อ๋อไม่ครับเก็บแล้วถึงว่าสิหายไปตั้งนานไอเราก็รอจนกล้องจะแบตหมดแล้วนะฮะ
ใช่
อ่าโอเค
แวะมาแวะมา
คุณแอร์ตกลงชื่อแอร์ใช่ไหมครับผมสับสนที่คุณแอร์บอกว่ามีลูกค้าชื่ออ้อ
อ๋อใช่
เออผมผมสับสนเฮ้ยตกลงแอร์หรือแอร์หรือแอร์อ้อ
ชื่อแอ ชื่อแอชื่อแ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 อ
แอร์
ค่ะ
ไปเปลี่ยนชื่อใช่ไหม <laughs> คุณแอร์อยากจะฝากอะไรถึงคนดูไหมครับ
ก็ก็แวะมาได้เดินทางสะดวกนะคะนั่ง เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีบางไผ่แล้วก็เดินย้อนมาหรือมาตาม
อืม
Google Map ก็ได้หรือว่าถ้ามาไม่ถูกก็สอบถามทางเพจโทรมาก็ได้แต่โทรมาจะดีกว่าค่ะ
อืม อ่าโทรมาจะดีกว่าเพราะยังไงคุณแอร์ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่เขาจะรับทุกสายนะครับไม่ว่าจะโทรกี่โมงตีหนึ่งตีสองคุณผู้ชมไม่ต้องเกรงใจนะครับสามารถ
ใช่ใช่ ไม่ได้ค่ะ เวลาทำการนะคะเจ็ดโมง
อ๋อ โอเค
ถึงสามโมงเย็นค่ะ
เจ็ดโมงถึงสามโมงเย็นนะแล้วคุณจะได้ซึมซับบรรยากาศของที่นี่แบบเต็มปอดเลยนะครับกับวิถีชีวิตแบบบ้านๆใครที่เหงาหรือต้องการที่จะหาแฟนเป็นชาวต่างชาติก็มาที่นี่ได้เพราะคุณคุณแอ้บอกว่าให้ผมมาหาแฟนที่นี่ได้
ได้ได้ได้ อ่าใช่นั่งอยู่ริมน้ำค่ะกวักกวักน้ำเล่นไป
นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมว่าจะมาทำอ่าจะมาทำ challenge นะครับแล้วก็
มาทำกายภาพได้นะคะ
อ่ะใครหลายคนมาทำคุณแอร์ก็ทำอยู่นะครับก็
ใช่ใช่ ทำกายภาพ
จำงี้ทำทำไงนะ
ใช่ซ้ายหนึ่งขวาทีแล้วแต่ค่ะเป็นการทำกายภาพแขน
อ่า ผม อ๋อผมดีใจด้วยที่คุณแอร์ขยับได้สองข้างแล้วนะครับ
ใช่เราไหลจะไม่ติดไงคะ
ผมว่าเราไปดีกว่าสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปแล้วนะครับเดี๋ยวข้างหน้าจะไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยมาดูกันแต่เดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์คุณยายของคุณแอร์อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะมานั่งเล่นที่นี่บ่อยเพราะว่าบ้านผมอยู่ตรงนี้เองนะฮะใกล้ๆกันนะครับก็
สวัสดีค่ะ อยู่ไกลกัน ใช่
อาจจะมาอาศัยแบบนอนสี่ห้าคืนบ้างอะไรอย่างนี้คุณแอร์ขอบคุณนะครับ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณเหมือนกัน
เป็นงานแล้วบอกไม่ชอบสัมภาษณ์
เขินอ่ะ
เขินอะไร
แต่ก็อ้าวก็